สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาตรวจ พัมนี่ อยากมาก ออกมาออกมา นี่ค่ะแล้วก็จะมี ตัวน้ำยาแล้วก็มีตัวนี้ค่ะ ก็จะมีวิธีนะคะ
อันนี้หนูตรวจแบบไหนคะน้ำลายหรือแย่
หนูตรวจแบบน้ำลาย
อ๋อ
เพราะว่าหนูไม่กล้าเย็นกลัวเจ็บ แล้วก็หยิบซองตัวนี้ออกมาเลยค่ะ นี่ค่ะอุปกรณ์เสริมใจ
โอ
แล้วก็
้
อุปกรณ์ให้กินค่ะ แล้วหนูก็จะมากินนะคะ
อืม
นี่ค่ะ
อืม
ชึบ ตัดแล้วนะคะ
อืม
นี่ตัวข้างในก็จะมีตัวเอ่มตวงแบบตวงผงนะคะ
ตวงผงอะไรเหรอ
เนื้อเจียว
เอาบ้วนน้ำลายอ่ะเนี่ยทำมา
นี่ค่ะก็จะมีตัวกันความชื้น
อืม
ต้องเจาะด้วย ปั๊บ
ตรวจมากี่รอบแล้วนี่ เก่งแล้ว
ตรวจกันห้ารอบแล้วค่ะ
โอ้ยมากกว่าห้ารอบ
ตรวจกันเป็นหนึ่งร้อยรอบแล้ว
เฮ้ยหมดไปกี่บาทได้เหรอเยอะเลย อ่ะบ้วนน้ำลายเลยหนู
เฮ้ย เดี๋ยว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 ให้คุณครูจัดการนะ
เอาบ้วนน้ำลายเลยลูก
เล็ดน้ำลายก่อน
โอ้เต็มเลย
โอ้เยอะมากเอาอันนี้อ่ะนี่ยังไม่ได้ใส่เลย เอาเอา น้ำลายใครเนี่ย
นี่ค่ะทุกคนอันนี้ก็ ทุ
ใส่ตามตัว
นี่ค่ะนี่คือน้ำลายที่เขาแถมมานะคะนี่
น้ำยาลูกน้ำยา
น้ำลาย
<laughs>
น้ำยา
แล้วในนี้ก็คือน้ำยาแล้วในนี้ก็คือน้ำลายนะคะ
เอาสลับกัน
เฮ้ย
แกะให้หน่อยน้ำลาย <laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีแล้วลูก บีบเข้าไปเลยลูก หนูฉีดวัคซีนหรือยังนี่
ฉีดแล้วแกะ
นี่คือ side effect ของวัคซีนใช่ไหม ยี่ห้ออะไรนะวัคซีนเนี่ยมันทำ
ยี่ห้อบนบิน
เอามันหกนะลูก ปิดแล้วก็เช็คไปเช็คมาครับคว่ำไปคว่ำมา
เขย่าหนึ่งทีเซ็ต
เฮ้ย
ต้องเขย่านะคะเพราะว่าน้ำลายมันเยอะมาก
เสร็จแล้วครับทำไงต่อกินปะ
กินค่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
อ่ะขั้นตอนสำคัญ
ลุ้นค่ะ ไฟเซอร์ฝาส้มหนึ่งเข็ม
แล้วค่อย ปิดไว้เดี๋ยวคนเห็น ต้องนับในใจถึงเท่าไหร่
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
N N พอยัง ยังไม่มาเอ๊ะ เอ ที เค เสียหรือเปล่าเนี่ย
ห้ามป้ายตรงนี้
มันมีตัวอะไรนะสองตัวนะตัวอักษร
ผิด
กับ T กับอะไร T กับตัว C มาแล้วมาแล้วมาแล้วลุ้นกันลุ้นกัน กี่ขีดกี่ขีด หนึ่งขีดหรือสองขีดดี
หนึ่ง
หืม
หนึ่ง โอ้ยหนู เริ่มขึ้นแล้วตะเลิดแล้ว
เจอย่างโหยลุ้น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 
เตลิดตัวทีแสดงว่าผ่านหรือยัง
ผ่านแล้ว
ถ้าเตลิดตัวทีเนี่ยแสดงว่าไม่เป็น
ถ้าไม่ตะเลิดก็คือเป็น
<laughs> ไม่เตลิด
เตลิดย่าง
ตะเลิด
เอาให้ท่านผู้ชมดูด้วยลูก
ไม่ให้หนูจะแทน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 ขยับไปเรื่อยๆขยับไปเรื่อยๆขยับไปเรื่อย
วัคซีนฉีดแล้วมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ยฮะ
ๆขยับไปเรื่อยๆขยับไปเรื่อยๆ
แอนแอน ปรากฏว่าไม่มีสักขีดเลย
มี
อืม
ถ้าไม่มีสักขีดเนี่ยแสดงว่าที่ตรวจมีปัญหาอ๋อมีขีดนึงตัว C โอเค
มีปัญหาว่าอะไร
เอาโชว์ให้ท่านผู้ชมดูดิชัดๆพอแล้วลูกโชว์ให้ท่านผู้ชมแล้ว
มีปัญหาว่าอะไร มีปัญหาว่าอะไร
มีปัญหาว่ามันเสียไงลูก
มา โชว์
พอแล้ว โอ้ย น้ำลายเยอะ
ของ OZONE ปรากฏว่าหนึ่งขีดไม่เป็น
ของ OZONE สองขีด
พอที่บ้านใช้อะไร พอที่บ้านมีอะไร
บูมคอลลาเจน
นี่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 ตัวนี้
เพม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 
กับ อะไรอีกอันหนึ่ง
ซ้ำ
วิตามินซี ถ้าใครอยาก
แชมแชม
อ๋อ